โรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวี ณ ศรีราชา มีการจัดกิจกรรมสัปดาห์คุณภาพและความปลอดภัย สองพันยี่สิบสาม ที่ห้องประชุมลีลาวลีหนึ่งนะครับ ชั้น ห้า อาคารอนุสรณ์ร้อยปี โรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวี ณ ศรีราชา อำเภอศรีราชา มีการจัดกิจกรรมสัปดาห์คุณภาพและความปลอดภัย โดยมีนายแพทย์สมยศโลจินดาพงศ์ รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวี ณ ศรีราชา เป็นประธานในพิธีเปิด เพื่อให้บุคลากรของโรงพยาบาลมีความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับกิจกรรมพัฒนาคุณภาพและความปลอดภัย ฝ่ายพัฒนาคุณภาพและบริหารความเสี่ยง และคณะทำงาน จึงมีการจัดกิจกรรมสัปดาห์คุณภาพและความปลอดภัย โดยมีกลุ่มเป้าหมายคือบุคลากรทุกฝ่าย ทุกระดับของโรงพยาบาลจำนวน สิบ รุ่น รุ่นละ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย คนเข้าร่วม ที่จังหวัดเพชรบุรี นายณัฐชัย นำพูนสุขสันต์ ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี ร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์ส่งเสริมความรับผิดชอบต่อสังคมของภาคธุรกิจ ซี เอส อาร์ จังหวัดเพชรบุรี เพื่อหารือเกี่ยวกับการจัดโครงการป้องกันการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุบนท้องถนน ร่วมเดินรณรงค์สร้างวินัยจราจรให้กับนักเรียนนักศึกษาในจังหวัดเพชรบุรี มีเป้าหมายจำนวน ห้าร้อย คน และเป็นการสร้างการรับรู้ให้กับนักเรียนนักศึกษาได้ตระหนักรับรู้ถึงวินัยในการขับขี่บนท้องถนนไม่ให้ประมาท และมีน้ำใจในการขับขี่ โดยกิจกรรมดังกล่าวจะมีการจัดขึ้นในช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กลุ่มเป้าหมายจากโรงเรียนจำนวน สิบ แห่ง และจะมีการมอบหมวกนิรภัยให้กับผู้ที่ร่วมงาน ชมการแสดงคอนเสิร์ต และกิจกรรมแสดงบทบาทสมมุติ กิจกรรมของชมรมเมาไม่ขับจากสมาคมคนพิการอีกด้วย